เอาอีหมอพรทิพย์รจนานันท์ขึ้นมาด้วย มึงวางบ่ย่านไผนะแก อ่ะพรทิพย์รจนานันท์ กูถามอีพรทิพย์ส่งหม้อหอกรจนานันท์มึงวางบ่ย่านไผนะแก ฮะ มึงบ่ย่านไผ มึงบ่ย่านทักษิณชินวัตรอันว่า เอาลูกปืนมาถ่ายลงเฟซบุ๊กด้วยเหรอ นั่นแหละ มึงย่านว่าลูกปืน ละมึงจำไว้กูนี่นะผู้หนึ่ง แล้วเอาหน้ากูขึ้นมา เสื้อพระพจน์ประพัดนั่นน่ะละ อย่าเรื่องมาก เข้าใจไหม มึงจำสมกูไว้เข้าใจไหม